สวัสดีครับ ผมบูมเพิ่มศักดิ์
และดิฉันขวัญดวงขวัญค่ะ
และคุณกำลังฟัง Happy Life for You Podcast Open up to new listening experience.
รายการที่จะนำคุณผู้ฟังไปสู่การแชร์ประสบการณ์จากชีวิตจริง และวิธีแก้ไขปัญหากับความรู้สึกด้านลบที่มีอยู่ในใจคุณ โดยวันนี้เสนอตอน วันนี้คุณรักตัวเองแล้วหรือยัง สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินมาบ้างนะคะสำหรับคำว่า รักคนอื่นจนลืมรักตัวเอง คุณผู้ฟังรู้ไหมคะว่าเรื่องน่าเศร้าที่สุดสำหรับคนมีความรักคืออะไร สำหรับบางคนแล้วนะคะ อาจจะเป็นความรักที่ทุ่มเทให้เขาอยู่ฝ่ายเดียว หรือสำหรับบางคนนะคะ อาจจะเป็นความรักที่มันไม่มีความสุขเอาซะเลย แต่สำหรับเราแล้วนะคะ เรื่องน่าเศร้าที่สุดของคนมีความรักก็คือ เวลาที่เรารักใครมากๆอะค่ะ เรามักจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่เสมอ บางคนก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้เขารัก หรือบางคนก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้เขาไม่ไปจากเรา แต่ก็มีนะคะ บางคนที่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองซะจนลืมไปเลยว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนยังไงกันแน่ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองชอบหรือไม่ชอบอะไร คุณผู้ฟังคะ ความรักไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่คือการปรับและยอมรับซึ่งกันและกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองซะจนไม่มีความสุขเลย เมื่อนั้นมันไม่ใช่ความรักค่ะ แต่เป็นความพยายามที่อาจจะหมดลงในวันใดวันหนึ่งก็ได้
ครับสำหรับประเด็นที่เราจะนำมาแชร์ประสบการณ์กันในวันนี้เนี่ยผมขอถามคุณผู้ฟังก่อนเลยนะครับว่าคุณผู้ฟังเนี่ยเคยรักใครมากๆจนยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองจากเดิมกลับกลายไปเป็นอีกคนหนึ่งที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนไหมครับ แล้วเหตุผลที่คุณผู้ฟังยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบนี้เนี่ยเพราะอะไรกันบ้างครับลองคอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์ให้พวกเราได้อ่านกันได้นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับคุณเอนามสมมุติ ซึ่งคุณเอเนี่ยเป็นทีมงานของเราเองวันนี้คุณเอเนี่ยจะมาแชร์ประสบการณ์สำหรับเรื่องราวความรักที่ผ่านมาของคุณเอนะครับว่าการที่คุณเอเนี่ยรักใครมากๆจนลืมรักตัวเองเนี่ยส่งผลเสียด้านลบกับคุณเอยังไงบ้าง โดยคุณเอเนี่ยเพิ่งผ่านประสบการณ์นี้มาสดๆร้อนๆในช่วงโควิดนี้เองครับ และเราจะไปช่วยกันแก้ปัญหากับความรู้สึกที่เป็นลบของคุณเอยังไงมาเราฟังกันเลยครับ สวัสดีครับคุณเอ
สวัสดีค่ะ
ครับเรื่องราวความรักของคุณเอเนี่ยเป็นมายังไงบ้างไหนลองเล่าให้พวกเราฟังหน่อยสิครับ
ค่ะ เรื่องราวมันเริ่มต้นในช่วงม.4 ค่ะ คือเราอะชอบ มีแฟนอยู่แล้วนะคะ แต่เราอะแอบชอบเพื่อนร่วมชั้นคนหนึ่งค่ะ เราก็แอบมองเขาอยู่ตลอดแหละค่ะ แต่ว่าเราด้วยความเรามีแฟนเราก็เลยแบบ ไม่ยุ่งดีกว่า แต่พอผ่านมาสักพักเขาก็เลิกกับแฟน เราก็
เดี๋ยวนะครับคือตอนนั้นเนี่ยต่างคนต่างมีแฟนอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วพอมาสักพักเราก็เลิกกับแฟนค่ะ เขาก็เลิกกับแฟน แล้วเป็นช่วงใน ที่มีกีฬาสีโรงเรียนค่ะ เราก็ได้เจอกันทุกวันทุกวัน มันก็ทำให้แบบ รู้จัก เจอหน้ากันทุกวัน
แบบว่าเกิดความใกล้ชิดสนิทสนมแบบนี้ครับ
ใช่ ใช่ค่ะ เราก็เลยรู้สึกกับเขามากขึ้น แล้วเขาก็เข้ามาในชีวิตเราอะค่ะ แล้วก็เราก็ได้คบกัน พอไปช่วงมหาลัย เรากับเขาก็คือไปเรียนที่มหาลัยเดียวกันค่ะ เขาก็ดีกับเรานะคะ แต่ว่าบางทีเขาก็แบบ ไม่ชอบนิสัยเราบางอย่าง แล้วก็ทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติอะค่ะ แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะ พอเราเรียนอะไปสักพักหนึ่งแล้วอะ เราโดนทายออกค่ะ เรารู้สึกว่าเราเสียใจมาก เราคาดหวังแบบว่า เออ เขาคงจะมาปลอบเรา แต่เขาไม่มาปลอบค่ะพี่ เขาปล่อยให้เราแบบร้องไห้อยู่คนเดียว
ครับ แล้วเรื่องราวเป็นยังไงต่อครับ
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หนูก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ หนูก็ ไปสอบติดที่เดิมค่ะ แต่ว่าอีกคณะหนึ่ง หนูเรียนได้ประมาณครึ่งเทอมค่ะ เขาก็ซิ่วไปเรียนที่กรุงเทพค่ะ มันก็ทำให้หนูกับเขาอะห่างกันมากขึ้น ความรู้สึกมันก็ห่างกันมากขึ้นค่ะ แล้วก็ ในตอนนั้นจนถึงตอนเนี้ย หนูคบกับเขาได้ประมาณ 4 ปีครึ่งแล้วค่ะพี่ มันก็มีทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้าง รักๆเลิกๆตามประสาคู่รักทั่วไป จน ช่วงโควิดค่ะ เราก็ห่างกัน มันก็ทำให้ความรู้สึกเราอะห่างกันไปมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถไปหากันได้ ปกติเราจะไปหามาสู่กันตลอด แต่เนี่ยคือแบบห่างไปเลย แล้วก็ทะเลาะกันหนัก เขาก็เลยตัดสินใจบอกเลิกเรา เราก็โอเค เลิกก็เลิก เราคิดว่า เขาอะ คิดว่าเราอะยื้อเขาไม่ได้ ยังไงเขาก็ไม่กลับมาค่ะ พอผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งเขาก็กลับมาง้อเราเหมือนเดิมค่ะพี่ เขาง้อแล้วเขาก็ทำตัวดีดีดีกว่าตอนที่คบกันมา 4 ปีแรกๆค่ะพี่
ครับ
ผ่านไป สักเดือนหนึ่ง คือเขามาฟอร์มดีตลอดเลยนะคะ เดือนหนึ่งเขาก็อยู่ดีเขาก็บอกเลิกเราด้วยสาเหตุที่แบบ เขาบอกว่าทัศนคติไม่ตรงกันค่ะ ทั้งที่ผ่านมาคือหนูอะเปลี่ยนแปลงตัวเองมาทุกอย่าง เปลี่ยนแปลงแบบ นิสัยชอบอะไร กลายเป็นคนแบบจากพูดเยอะก็พูดน้อย ฟังเขามากขึ้น ไม่เถียงเขา ยอมเขา ยอมขอโทษเขาตลอด ยอมง้อเขาตลอดเลยค่ะพี่
เรียกว่ายอมเขาทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพื่อที่จะมีเขาอยู่ในชีวิตค่ะ ก็ พอดีกัน ก็พอดีกันแล้วใช่ไหมคะ ก็ รอบนี้ทะเลาะกัน หนักเลยค่ะ สาหัส ไม่คิดว่า เราคงจะได้กลับมาคบกันแล้วค่ะพี่ เพราะเขาเลิกกัน ทัศนคติ หนูก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน ทั้งๆที่เราก็ไม่มีมือที่สามเข้ามากันนะคะ เลิกกันหนูคิดว่าหนูอะอยู่ได้แต่ว่าผ่านไปอาทิตย์หนึ่งหนูรู้สึกแบบเริ่มไม่ไหวแล้วหนูก็ไปง้อเขา ไป7 วันเลยค่ะมีเรียนหนูก็ไปค่ะเพราะว่าเรียนออนไลน์หนูก็ไปนั่งเรียนง้อเขาไปเรียนไป ยอมทำทุกอย่างค่ะพี่ล้างจานกวาดห้อง หาอะไรแบบดูแลเขาอะคือแบบดีที่สุดหนูคิดว่าหนูจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่หนูจะทำได้เพื่อที่หนูจะไม่เสียใจอีกแล้วค่ะ
เรียกว่า take care เขาดีทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่เขาคิดว่าเราอะดีกับเขาแค่ตอนเราไปง้อเขาก็เลยไม่กลับมาหาเรา เขาก็ให้เราได้เป็นแค่คนคุย พอสักพักเรากลับมาที่มอของเราค่ะ เราก็ทักไปคุยกับเขาปกติ แต่เขาอะ กลับบอกเราว่า ไม่ต้องทักมาอะไรแบบนี้แล้วนะอะไรอย่างงี้ มันทำให้เราแบบรู้สึกไม่โอเคอะค่ะคนคุยแบบยังไงคะพี่ ไม่ต้องมาทักแบบเจาะแจ๊ะมันไม่ใช่อะค่ะเพื่อนมันยังไม่เหมือนเลยค่ะพี่ หนูก็เลยตัดสินใจบอกเขาเออพอเหอะ อึดอัดแบบไม่ไหวแล้ว ทำแบบนี้ก็แบบไม่คุยกันจะดีกว่าค่ะ
ครับ
แล้วก็ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งค่ะพี่เขาก็ทักมาคุยกับหนูเขาก็ง้อ เขาง้อเขาให้เราไปหาเราก็ไปนะคะถึงแม้ว่าเราจะมีเวลาแค่วันสองวันเราก็ไปหาเขา เราก็ไปแล้วก็แบบ เขาอะไม่ยอมพูดที่จะง้อเราสักทีเราก็เลยเปิดประเด็นคุยกับเขาก็เลยแบบทะเลาะกันเลยค่ะเพราะว่าหนูความรู้สึกหนูคือแย่แล้วอะก็คือไม่ยอมเขาแล้ว
ครับ
ค่ะก็เลยแบบพูดจาไม่ค่อยดีไม่ดีกับเขาก็หงุดหงิดเอาแต่ใจนิดหนึ่งค่ะ มันก็เลยแบบว่ามีนิสัยบางอย่างอะที่เขาไม่ชอบที่เขาแบบไม่ชอบผู้หญิงอย่างงี้อย่างเงี้ย เขาก็เลยแบบจิตใจเขาก็เลยแบบ จาก100ลดมาเหลือ50อะค่ะที่จะกลับมาคืนดีกับเรา
อ๋ออย่างงี้นี่เอง
ค่ะ เขาก็แบบเหมือนมีกำแพงในจิตใจของเขาอะพี่ เขาก็บอกว่าให้หนูรอนะคะอย่าเพิ่งมีคนอื่นหนูก็รอเขาค่ะ หนูก็รอเขาประมาณได้2 อาทิตย์เขาก็ทักมาบอกว่า เธอไม่ต้องรอเราแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอให้แบบใช้ชีวิตให้มีความสุข คือแบบหนูเสียใจมากเลยค่ะที่ทำมาทุกอย่าง รั้งเขารั้งจนวินาทีสุดท้ายเลยค่ะแต่เขาก็ไม่กลับมา หนูเสียใจ หนูก็ไม่รู้จะจัดการความรู้สึกอย่างนี้ยังไงคะพี่คือเขาเลิกกับเราเพราะว่าทัศนคติไม่ตรงกันหรือว่าเขาไม่ได้รักเรามากพอคะพี่
จากเรื่องราวที่เราได้รับฟังมา ปัญหาที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือเรื่องของระยะทางและความสัมพันธ์ที่ไม่เข้าใจกันนะครับ ทะเลาะกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆจนกลายเป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งในความสัมพันธ์นี้เนี่ยมีแค่คุณ A ฝ่ายเดียวที่ยอมเขาทุกอย่าง และพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองมากจนเกินไปจนทำให้ไม่เป็นตัวของตัวเอง ซึ่งสาเหตุที่คุณ A เป็นแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าคุณ A เนี่ยรักเขามากจนเกินไป มากจนเกินตัว มากจนเอาทั้งความทุกข์และความสุขของตัวเองเนี่ยไปยึดติดที่เขาทั้งหมด และที่สำคัญเลยนะครับ คือคุณ A เนี่ยรักเขามากจนลืมรักตัวเอง และตัวคุณ A เองเนี่ยยังยึดติดกับอดีตที่เคยมีความสุข และเสียดายระยะเวลาที่เคยคบกันมา ซึ่งผลกระทบที่ตามมาในความสัมพันธ์นี้เนี่ยก็คือทำให้สุขภาพจิตของคุณ A เนี่ยย่ำแย่ ทั้งความเครียด ความผิดหวัง ทำให้ทำใจยอมรับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นยังไม่ได้ เลยทำให้ร้องไห้อยู่บ่อยๆนะครับ โดยวิธีจัดการกับความรู้สึกที่เป็นลบเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับ คุณ A เนี่ยต้องรู้จักรักตัวเองให้ได้ก่อนที่จะไปรักคนอื่น ตัวคุณเองเนี่ยก็สำคัญ คุณมีค่าสำหรับตัวเองเสมอ หัวใจ ความรู้สึก และร่างกายเป็นของเรา เราควรรักษาถนอมมันไว้ให้ดี อย่าให้ใครมาทำร้ายได้ ถ้าคุณเอไม่รักตัวเอง แล้วใครจะมารักคุณได้ดีกว่าตัวคุณเองล่ะครับ และอีกอย่างเนี่ย คุณต้องทำใจยอมรับให้ได้ว่าความสัมพันธ์นี้ไปต่อไม่ได้แล้ว อย่ามัวยึดติดอยู่แต่กับอดีตที่ทำให้เราเสียใจ ยิ่งยอมรับความจริงได้เร็วเท่าไหร่ ยิ่งดีกับตัวคุณเองมากเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ เราก็มีหลักธรรมที่จะนำมาช่วยในการจัดการกับความรู้สึกด้านลบให้กับปัญหานี้ โดยการนำหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาเนี่ย นั่นก็คือมรรคแปดนะครับ มาใช้ในการให้คำปรึกษาในหัวข้อสัมมาสติ ซึ่งสัมมาสติเนี่ยก็คือการมีสติใช้สติอยู่ตลอดเวลา ไม่ทำจิตใจให้เลื่อนลอย ดำรงอยู่ด้วยความรู้ตัวอยู่เป็นปกติ
ค่ะ โดยเรานะคะจะให้คำแนะนำในการพ้นทุกข์กับคุณ A ด้วยการปรับสัมมาสติเป็น4 สเต็ป เข้าใจง่าย จำง่าย และนำไปใช้ได้จริงค่ะ คือ มีสติ รู้ตัว อย่าจมกับอดีต และที่สำคัญเลยนะคะ ยอมรับความจริงค่ะ เรามาเริ่มสเต็ปแรกกันเลยนะคะ สิ่งที่คุณ A ต้องมีนะคะในสเต็ปที่1 คือ มีสติ คุณ A ต้องมีสติในการใช้ชีวิตเสมอ เพราะการที่มีสติจะช่วยให้เราแก้ไขปัญหาต่างๆได้ จากเหตุการณ์ที่คุณ A เล่ามาตั้งแต่ต้นนั้น แสดงให้เห็นว่าคุณ A ยังขาดสติในการใช้ชีวิต เพราะตอนนี้นะคะ คุณ A กำลังหลงทางอยู่ในความทุกข์และความเสียใจ อยากให้คุณ A ลองตั้งสติและมองไปรอบๆดู และคุณจะพบว่ายังมีคนที่เขายังอยู่ข้างๆคุณ และพร้อมจะช่วยเหลือคุณเสมอนะคะ เพียงแค่คุณกล้าที่จะออกมาจากจุดๆนั้น ปัญหาทุกอย่างจะมีทางออกเสมอ ค่ะ หลังจากที่ step แรกผ่านไปนะคะ คือมีสติ step ต่อมานะคะ ก็จะเป็น step ที่2 คือ รู้ตัว เราต้องรู้ตัวเองอยู่เสมอนะคะ ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เช่น การพูด การคิด คุณเอควรรู้นะคะ ว่าเรื่องที่คุณเอทำอยู่นั้นเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดี จากการที่คุณเอเล่ามาว่าการที่คุณอยู่ตรงนั้นไม่มีความสุขเลย อยากให้คุณลองทบทวนดูนะคะว่า ระหว่างความสุขกับความทุกข์ อันไหนมันมากกว่ากัน ถ้าสมมุตินะคะคำตอบสุดท้ายของคุณเอคือความทุกข์ คุณเอรู้อยู่แล้วในใจใช่ไหมคะว่าคุณเอควรทำยังไงต่อไป เหลือแค่ตัวคุณเอเองเท่านั้นว่าจะทำในสิ่งที่ควรทำหรือเปล่า ต่อมาจะเป็น step ที่3นะคะ ก็คือ อย่าจมกับอดีตค่ะ คือการที่เรานะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเองจิตใจเลื่อนลอยจมอยู่แต่กับอดีตค่ะ คุณเอควรพาตัวเองไปทำอะไรที่ทำให้ตัวเองมีความสุขบ้างนะคะ อย่างเช่นช้อปปิ้งหรือว่ากินกาแฟค่ะ ถึงแม้อาจจะมีบางครั้งนะคะ ที่คุณเออาจจะเผลอไปนึกถึงเรื่องราวในอดีตบ้าง ไม่เป็นไรค่ะ เราอย่ากดดันตัวเองมากเกินไป ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ค่อยปรับกันทีละนิดค่ะ ค่ะ และเราก็มาถึง step สุดท้ายกันแล้วนะคะ คือ step ที่ 4 ยอมรับความจริงค่ะ คือการที่เรารู้สิ่งที่เป็นธรรมชาติ รู้สึกยังไงก็ปล่อยให้ตัวเองรู้สึกแบบนั้น แล้วปรับใจให้รู้สึกดีไปด้วยค่ะ เหมือนการที่คุณเอคิดถึงเรื่องราวในอดีต คุณเอนึกถึงได้นะคะ แต่เราควรนึกถึงแต่เรื่องราวดีๆนะคะ พยายามอย่าไปนึกถึงเรื่องราวแย่ๆของเขา เพราะจะทำให้ตัวเราเองมีทัศนคติในทางลบ แล้วใจเราก็จะเป็นทุกข์ตามไปด้วยค่ะ หรือการที่คุณเอยังคิดถึงเขาอยู่ คุณเอคะ การที่คนสองคนมีช่วงเวลาที่ยากลำบากมาด้วยกันอย่างยาวนาน และวันหนึ่งต้องแยกจากกันไปคนละทาง คุณเอคิดถึงเขาได้นะคะ มันไม่ได้ดูอ่อนแอหรือดูแย่เลย แต่การที่คุณเอคิดถึงเขาแล้วนะคะ คุณเอควรปรับใจตัวเองให้รู้สึกดีกับการคิดถึงในครั้งนั้นด้วยนะคะ คุณเอคะ คนเราเสียใจได้ ร้องไห้ได้ อ่อนแอได้ ไม่มีผิดนะคะคุณเอ เสียใจให้ถึงที่สุดแล้วกลับมารักตัวเองให้มากๆนะคะ ถ้าคุณเอทำครบทั้ง4 step เราเชื่อว่าจะทำให้คุณเอสามารถก้าวผ่านเรื่องราวร้ายๆนี้ไปได้ค่ะ สู้ๆนะคะ เพื่อโอกาสใหม่ๆในวันข้างหน้าและจะได้เจอกับอนาคตที่ดีกว่าเดิม ฟ้าหลังฝนมักสวยงามเสมอค่ะ
อยากให้คุณผู้ฟังได้ฟังและคิดตามนะครับ อย่าไปผูกความสุขของเราไว้ที่ใคร ความสุขทุกข์ของเราเป็นผลของกรรมของเรา กรรมคือการกระทำของเราเอง ดังนั้นเนี่ยเราจึงเป็นผู้รับชอบเอาความสุขทุกข์ของเราเอง 100% อย่ายกหน้าที่นี้ใครทั้งนั้นนะครับ อย่ามอบความสุขทุกข์ทั้งหมดในชีวิตเราเนี่ยให้กับคนที่เรารัก วันไหนเขาทำดีกับเรา เราสุข วันไหนเขาทำไม่ดีกับเรา เราทุกข์ พรุ่งนี้ไม่รู้เลยว่าเราจะสุขหรือทุกข์ เพราะไม่รู้เลยว่าเขาจะทำดีกับเราไหม อย่าใช้ชีวิตแบบนั้น จงเป็นเจ้าของชีวิตและรับผิดชอบชีวิตทั้งสุขและทุกข์ของตัวเองเสมอนะครับ กาลเวลาไม่ได้รักษาทุกสิ่ง แต่การยอมรับความจริงจะช่วยรักษาทุกอย่างเองครับ
ค่ะ เราสองคนขอเป็นกำลังใจให้คุณเอและคุณผู้ฟังที่กำลังเผชิญกับเหตุการณ์นี้นะคะ ขอให้ผ่านมันไปให้ได้ไวๆนะคะ เวลาจะช่วยเยียวยาจิตใจเราให้ดีขึ้นเองค่ะ และวันนี้นะคะเราจะทิ้งท้ายด้วยธรรมะสอนใจ โดยคำสอนที่เรายกมาจะเป็นของแม่ชีสันสนีค่ะ ท่านได้กล่าวไว้ว่า เขาไม่รักเราเป็นเรื่องของเขา เขาเดินจากไปก็เป็นเรื่องของเขา ที่เป็นเรื่องของเราก็คือ เศร้าได้ทุกข์ได้ไม่ว่ากัน เพียงเศร้าและทุกข์แค่สั้นๆแล้วกลับมารักตัวเอง กอดตัวเอง เริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีงาม เพราะเขาจากให้เราโตไม่ได้จากให้เราตาย ค่ะ วันนี้พวกเราต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกับพวกเราใหม่ทั้งสองคนใน EP หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ